And drift away.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายการ Mean Hero นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา cast เกม Minecraft นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว แต่ part นี้ผมจะเล่นยาวไปเลยนะครับ ผมจะแบบ สร้างบ้านที่แบบหลังใหญ่ๆนะครับ เริ่มจากการใช้ไม้ เอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องใช้บ้านที่แบบแข็งแรงนะครับ แข็งแรงกว่าไม้ นั่นก็คือ ใช้อิฐครับ อิฐหรือหินก็ได้ มันจะแข็งแรงกว่าไม้นะฮะ ไม้นี่โดนไฟมันก็ไหม้หมดแล้ว แต่ผมขอใช้อิฐแล้วกัน ถ้ายิ่งเป็นเหล็กนี่ยิ่งดีนะครับ ขั้นตอนแรกคุณต้องหาพื้นที่ที่มันว่างๆนะครับ นี่ก็น่าจะกว้างพอนะครับ โอเค เราจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆกันเลยนะครับ มันจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ บ้านสวยไหมครับ แบบว่า <laughs> เอาจริงๆสิ เรามาเริ่มเอาจริงกันดีกว่า เริ่มจากการ ทำลายนี่ก่อน แหม สร้างสักหลังใหญ่เชียว ใหญ่มาก ใหญ่กว่าบ้านหลังนั้นอีก <laughs> คุณต้อง ถ้าอยากให้บ้านแข็งแรง แล้วก็มีความทนทานมาก ก็ต้องใช้อิฐนะฮะ อิฐนี่ก็แข็งแรงดีนะฮะ แต่ว่า คือมันพังยากกว่าไม้แล้วก็หินนะฮะ แนะนำให้ใช้อิฐไปเลยนะครับ คุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ผมไม่แค่จะมาสอนสร้างบ้าน แต่วันนี้ผมจะมา สร้างทุกอย่างนะฮะ อาจจะเป็นคนอื่นด้วยนะฮะ วันนี้ไม่มีคนอื่นมาหรอกครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเซิร์ฟไว้เฉยๆนะฮะ จะเปิดไว้ให้ทุกคนมาเล่นนะครับ ผมเปิดแค่วันนี้วันเดียวนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากมาเล่นก็ ติดตามผม ถ้าผมกำลังจะลงคลิปอะไรประมาณนี้ ผมอาจจะถ่ายทอดสดประมาณนี้นะ ถ้าผมทำได้เป็นไม่ได้ก็อยากให้ปิดเทอมแล้วก็มา cast ต่อให้แบบ ให้ทุกคนมา เล่นในเซิร์ฟผมให้มันกันไปเลยนะครับ ผมจะ พยายามเปิดเซิร์ฟ ให้มันหรูๆไปเลย เอางี้ดีกว่า ถ้าผมสร้างเซิร์ฟเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะเชิญทุกคนมาเลย ถึงไม่ทุกคน แต่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรมันยากกว่าความสามารถหรอกนะครับ เหมือนบ่นกับใครอยู่เลย ช่างเถอะมาสร้างบ้านกันต่อนะฮะ การสร้างบ้านก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นโลกจริงๆนี่โคตรจะนานเลยใช่ไหมครับ สำหรับ Minecraft นะฮะ มันไม่นานครับ แค่ ไม่กี่นาทีก็เสร็จนะฮะ อย่างผมสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ให้ได้ก็พอ ไม่เกิน10นาทีก็สร้างเสร็จแล้วครับ ถ้าไม่รวมกระจกนะ เพราะกระจกมันไม่มี มันหายาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไง กระจกก็เลยต้องเสกมาซะงั้น แล้ว NPC มันไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ สงสัยมันจะไป หามาแลกอะมั้ง ใช้มรกต เดี๋ยวผมจะให้ NPC มาอยู่ในบ้านนะฮะ แล้วผมแต่ละคลิปผมจะพัฒนาบ้านขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่วันนี้ผมขอสร้างเพียงเท่านี้ไปก่อน เพราะว่า ถ้าสร้างเยอะๆแล้วมันจะแหลกๆนะ เอ้ยไม่ใช่แหลก ถ้าสร้างเยอะๆแล้วมันจะจำยากนะฮะ ผมเคยแล้วนะฮะ แบบบ้านหรูมากอะ เป็นบ้านเหล็กนะฮะ เรื่องหลังคาให้คุณเคลียร์เอาเองนะฮะ แต่ผมจะใช้อันนี้ จะทำตามผมก็ได้ไม่ว่านะครับ ระหว่างการป้องกันบ้านตัวเองนะครับ ผมแนะนำให้ใช้หุ่นไอรอนโกเลมนะฮะ มันจะป้องกันอย่างดีนะฮะ ยิ่งคุณสร้างเยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งมีความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ แต่ประตูไม้อะคุณต้องระวังอย่างดีนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันทำลายได้ ถ้าเป็นซอมบี้หมู่ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ ไม่เคยเห็นมันทำลายประตู ผมจะแนะนำทุกอย่างไปเลย แล้วก็ โอ้ ถ้าสร้างอย่างนี้ไม่เสร็จแน่ ผมต้องไปสร้างโกเลมก่อน วิธีการสร้างโกเลมมันก็ง่ายๆนะครับ คุณก็แค่ ทำคล้ายๆรูปบวกนะครับ แต่ตรงหัวนี่ไม่มีนะครับ คุณก็เอาฟักทองนะฮะ จะอันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้หรือว่า ฟักทองธรรมดาก็ได้นะฮะ ถ้าคุณสร้างเองมันจะเป็นของคุณเองนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ ไหนว่า นี่นะฮะ อะไรเนี่ย จุดเกิดของโกเลมนะฮะ ถ้าคุณไปตีมัน คือผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ คุณลองไปตีมันนะ มันจะตีเรากลับนะฮะ เดี๋ยวขอฆ่ามันก่อน รำคาญ ฆ่ามันให้หมดเลย คุณสังเกตนะครับ อันนี้คือตัวที่ผมใช้นะครับ มันจะไม่ทำลายเราแล้วนะ วันนี้ก็ตามจังเลย ดูละ ใช้ยาดีกว่า เอายาไป ยิ่งใช้ยาแบบนี้นะครับ มันจะยิ่ง ตายเร็วขึ้นนะฮะ มันเป็นความเจ็บปวดสี่นะฮะ แต่ของที่มัน drop ออกมานั่นก็คือ เหล็กกับดอกไม้ ผมก็ไม่รู้ว่าเอาดอกไม้มาทำไม จริงๆแล้วมันก็เป็น ดอกกุหลาบ เอาไปให้แฟนได้ นี่ ไปสร้างบ้านต่อ เฮ้ย ผมลืม สร้างไว้3ตัวก็พอแล้วมั้ง บ้านผมหนาแน่นมาก หนาแน่นอย่างกับอิฐ <laughs> โอเค และแล้ว ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว กระจก มีอะไรก็ถามผมได้นะครับ ในเรื่อง Minecraft นะครับ ผมรู้ไม่ทุกอย่าง แต่ผมสามารถสอนได้หลายอย่างนะครับ ผมเก่งนะฮะ ในเรื่อง Minecraft อะ แต่ผมก็เก่งเรื่องดนตรีนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรผมก็ไม่สามารถสอนได้ทุกเรื่อง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ รู้เพียงเท่านี้ก็เพียงพอ ขอให้ผมได้ subscribe สัก 100 sub ก็ยังดีนะครับ ตอนนี้ได้น้อยมากครับ ผมจะพยายามทำให้ดี แล้วก็ให้ทุกคน พยายามมากดผมให้ได้นะครับ จิตใจอยู่ที่ตัวเราครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็อยู่ที่ ตัวเรานะฮะ Minecraft ที่คุณสร้างนี้ก็คือตัวของคุณเองนะฮะ คุณสร้างเองมันก็ต้องเป็นของคุณใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าคนไป อ๋อ creeper มาอีก ไม่ใช่ว่าคุณไปทำร้ายคนอื่นนะฮะ มันจะไม่ดีเอา ถ้าคนอื่นมาทำร้ายเรา มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ดีใช่ไหมครับ บ้านใกล้เสร็จแล้ว คุณรู้ใช่ไหมว่าในตัว creeper นั้นมีระเบิดอย่างสูง ผมจะสอน โหมดนะฮะ game mode ไม่ใช่ มันต้องเป็น game rule อะไรนี่แหละ ก็ให้คุณหาที่มันเป็นตัว K นำหน้านะฮะ คุณก็ต้องปรับให้เป็น True นะฮะ แล้วก็ พิมพ์ตามเมื่อกี้นะครับ เฮ้ย พิมพ์ยากพิมพ์เย็นไว้ โอ้ นะฮะ แล้วก็ต้องหาเป็นตัว M นะฮะ ปรับให้เป็น false นะฮะ มันจะตายของไม่ตกแล้วก็ creeper ระเบิดไม่ตายนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ตาย พื้นไม่พังนะฮะ มันจะไม่รู้สึก ซอมบี้โง่ว่ะ ซอมบี้โง่โง่วิ่งมาหาเอง จะมาเสียเวลาฆ่ามาทำไม เรื่องการตกแต่งบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อไปเลย นี่